จากกรณีของหนุ่มโรงงานวัย สามสิบสาม ปีนะครับ อย่างนายธนาสันต์หรือว่านายใหม่ ที่ได้ถูกนายกิตติโชตินะครับ หรือว่าช่างกิตบางบ่อพาพวกมาดักอุ้ม แล้วขึ้นรถเก๋งไปอู่ซ่อมรถ ก่อนที่จะมัดมือมัดเท้านะครับ แล้วก็ก่อเหตุสังหารสลด แล้วนำศพนั้นมาทิ้งไว้ริมถนนมอเตอร์เวย์จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนจะถูกตำรวจจับได้ยกแก๊ง ในขณะที่นางสาวพรนะครับภรรยาของนายใหม่ สุดท้ายนั้นเธอก็ได้ยอมรับว่าเธอได้นอกใจสามี แอบเป็นกิ๊กกับช่างกิตและล่าสุดนะครับเราจะมาเปิดปฏิกิริยาของคุณหนุ่มกรรชัย หลังได้รู้ว่านายใหม่ต้องนอนบนเตียงที่สาวพรนั้นใช้นอนกับชายอื่น หลังจากที่ได้เชิญกลุ่มเพื่อนมาให้สัมภาษณ์ในรายการ บอกได้เลยนะครับว่าน่าสงสารแทนมากจริงๆ เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ เป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของช่างกิตหรือว่านายกิตติโชติวัย สามสิบเจ็ด ปี ที่ได้ก่อเหตุอุ้มสังหารมัดมือมัดเท้า นายใหม่ธนาสันหนุ่มโรงงานวัย สามสิบสาม ปี สามีของนางสาวพร ก่อนจะนำร่างมาทิ้งไว้ริมถนนมอเตอร์เวย์จังหวัดฉะเชิงเทราโดยปมเหตุดังกล่าวนะครับมาจากเรื่องของชู้สาว เนื่องจากผู้ก่อเหตุนะครับหึงหวงนางสาวพร ทั้งที่เป็นภรรยาของนายใหม่มา สิบเจ็ด ปี โดยทางตำรวจนะครับจับกุมช่างกิตดำเนินคดีตามกฎหมาย ก่อนที่จะสืบสวนนะครับจับกุมผู้ก่อเหตุร่วม เนื่องจากเชื่อว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่า หนึ่งถึงสาม คน โดยหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนายโอ๊ตหลานของช่างกิต เนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมที่ขี่รถจักรยานยนต์ของนายใหม่ ในขณะที่นางสาวพรเธอก็ได้ยอมรับว่า ตัวเธอเองนั้นก็ได้นอกใจสามีหนุ่มโรงงานไปคบชู้กับช่างกิตแถมยังได้มีการคบซ้อนกับผู้ชายอีกหลายคนอีกด้วย และล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในรายการโหนกระแสนะครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้เชิญพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติด นายมนชัยจงไกรรัตนกุล หรือว่าทนายแก้ว พ่อของนายโอ๊ต นายนนท์หัวหน้างาน พร้อมกับกลุ่มเพื่อนร่วมงานของช่างกิต ได้เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการ ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการนะครับได้มีการพูดถึงพฤติกรรมของนางสาวพร ที่ได้มีโลกหลายใบ โดยทางด้านพลตำรวจโทเรวัตนะครับก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างช่างกิตกับนางสาวพร โดยได้ถามกลุ่มเพื่อนนะครับว่าช่างกิตเคยมาบ่นเรื่องพรให้ฟังไหม ซึ่งนายนนท์นะครับตอบว่าเคยครับบ่นว่าดุมาก ในขณะที่ทนายแก้วนะครับได้ถามนายนนท์ว่าหัวหน้านนท์เอารถไปซ่อมเคยเห็นบ้างไหม ซึ่งนายนนท์นะครับก็ได้ตอบว่าเห็นทุกวันตอนเช้าไปแรกๆจะยังไม่เห็นตัว แต่พอผ่านไปพักใหญ่ๆจะเห็นเนื้อนุ่มกระโจมอกออกมา ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทเรวัตนะครับก็ได้กล่าวว่าคำให้การของคุณนั้นทำให้น้ำหนักของคำพูดของนางสาวพรที่พูดว่ามีผู้ชายหลายคนเพื่อต้องการเงินนั้นชัดเจน และนายนนท์นะครับก็ได้กล่าวอีกว่าถ้าวันไหนวิ่งงานน้อยก็จะมาตั้งแต่ เก้าโมง ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้กล่าวเสริมด้วยว่าบางวันสี่ทุ่มเสร็จงาน นายเอหรือว่านายเอกชัยก็ต้องกลับไปบ้านพรนะ ทำให้นายนนท์นะครับกล่าวโต้ว่าบางวันช่างกิตก็ไปครับ ซึ่งงานนี้นะครับทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยถึงกับต้องถอนหายใจเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าคุณพระใหม่น่าสงสารมาก ในวันที่ผู้ชายเดินออกจากบ้าน บ้านของเขาเองที่อยู่ด้วยกันกับเมีย แต่กลับกลายเป็นว่าเตียงนอนนั้นเมียเอาผู้ชายคนอื่นมานอน แล้วไม่ใช่แค่คนเดียว วันนี้มีคนนี้ วันนั้นก็มีคนนั้น และผัวกลับมาบ้านมานอนพักบนเตียงนี้ ในมุมของผู้ชายมันเจ็บปวด และที่น่าเสียใจที่สุดก็คือ ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่เมียกำลังสมสู่กับคนอื่นอยู่ และสุดท้ายตัวเองนั้นต้องตายด้วยฝีมือของผู้ชายที่สมสู่กับเมียตัวเอง ซึ่งทั้งนี้นะครับในช่วงท้ายของรายการคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้แจ้งว่า ที่นำเรื่องนี้เรื่องของช่างกิต นายใหม่และนางสาวพร และคนอื่นมาพูดนี้ เพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เกี่ยวโยงกับคดีฆาตกรรม หากไปกระทบกระเทือนจิตใจของผู้หญิงหรือว่าบุคคลใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ